สวัสดีครับวันนี้ครับ วันนี้มาซ่อมเครื่องสีข้าวให้พ่อเพิ่นครับพอดีพ่อเพิ่นแจ้งเข้าไปครับว่า มีเขา มุนเอามาทางเขาครับ อ่าตอนนี้ผมก็อยู่อำเภอซำสูงครับ กำลังมาเบิ่งเครื่องให้ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งอาการนะครับ ว่าเครื่องเป็นยังไงครับผม อ่าครับฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยครับผม โอเคครับผมมาเบิ่งกันเลยครับ
ครับผมนายเลี้ยงไส้อาสาสนาชื่อ ลุงศรีหน่อยมาจากขอนแก่น มันได้อยากเป็นข้าวมูลได้โทรให้สร้างเพิ่นมาเบิ่งให้ไหมครับ
ฟังพ่อเพิ่นบอกแล้วครับอันนี้เบิ่งนี่เนาะพ่อเนาะเขามันมุนเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
อันนี้เขานะครับบ่แม่นห้ำครับตัวนี้ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นอ่า เอลหนึ่งนะครับผมว่า ซี ศูนย์ หก เอ็น ตัวนี้ครับผมนี่ครับของเศรษฐีลงคลองครับผมตัวนี้ มอเตอร์สามแรงมา อันนี้เป็นเขามาสีนะครับพ่อเนาะ
ครับ
แต่แกงห่อกับว่าแตกบ่มุนเนาะ
ครับ
ตัวนี้ครับ ก็ ก็สิเบิ่งเบิ่งเผามันครับผมมีหยังติดอยู่เผาบ่ แล้วก็ระบบส่ง ส่งตัวนี้ครับผมนี่ระบบส่งเลย ว่ามันมีหยังไปตันอยู่หม่องหูทางออกทางนี้บ่ครับผม หรือว่าตันอยู่ในระบบส่งมันครับ อาจสิเป็น ห้ำมันนี่แหละที่มันถือไอฝนไอน้ำหรือว่าเขาชืดแม่นี่ เขาสีแล้วเขาบ่ได้เอาออกครับมันเลยตันอยู่ในนี่ครับ ตัวนี้ครับผมเห็นป่ะครับเนี่ยตันอยู่นี่ครับเนี่ย โฟกัสมาเนาะ นี่ครับ ครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะจัดการซ่อมครับผม อ่าไปเบิ่งในคลิปไปได้ครับ ครับ นี่ก็ได้ลื้อออกอันนี้ออกมาครับ ก็สิได้แง่เบิ่งก่อนว่ามันออกบ่ครับ เพราะตัวนี้มันนี่เป็นตัว ดูดเข่าทั้งเทิงนี่ครับผม แต่ตัวนี้รู้สึกว่า มันสีบบ่มีออกลงมาแต่ว่ามันสิตันอยู่ช่วงนี้ ครับตันอยู่ช่วงนี้มั้งครับนี่ ครับผมแล้วก็ตัวจาน อ่า ตัวจานพัดลมก็ยังดีอยู่ครับผม แต่ตัวบดเบิดแล้วเบิดสุดตัวแล้ว <laughs> ตัวบด พัดลมก็ยังใช้ได้อยู่ครับ โอเคครับผม ครับอันนี้ก็เอาตัวนั้นออกเนาะเอามาเช็คเบิง เช็คเบิงแกนมัน ว่าดีป่ะให้เขามาหมุนหมุนคอกัน จะเช็คได้เนาะ นี่ครับผม โอ้เดี๋ยวเขาเพิ่นหลายได้เขาเพิ่นหลายค่ายนี่นี่ แต่ก็ทรงดีครับผมหมุนออกมาก็ทรงออกมาดีครับยังมาเรื่อยๆอยู่ ดันสุดละ การหมุนเขาต้องหมุนไปทางนี้นะครับหมุนไปขวา นี่ครับ แกนก็ถือว่าทรงดีอยู่ครับ เอ่อทีนี้มาเบิ่งตัวนี้มาเนี่ย ตัวนี้แล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวผมต้องใส่เครื่องมือพิเศษนะครับมาเป่าออกกัน มาดันมันออกน่าจะออกเยอะครับผม โอเคครับ ครับอันนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยครับผมอันนี้ก็จะมาลองสีกันนะครับผม นี่ครับอันเนี่ยเพื่อนเป็นกำลังใจพ่อเพื่อนนี่ครับ <laughs> เพื่อนเป็นกำลังใจกันนะครับเดี๋ยวครับ เนี่ยครับพ่อเพื่อน ลองสี หมดแล้วครับขาวขนาด โอ้เอาละครับเศรษฐีล่วงฟ้องครับผม นี่ครับเศร้าเป็นปัญหาที่ว่าปั่นมันมุนแล้วครับ นี่ว่าเพิ่นปรับสีเพื่อเดี๋ยวแล้วครับผม ก็สีกิน นะครับเขา นี่สิบสองสิบสามแอมป์ถือว่าใส่ได้อยู่ครับผม ปกติอยู่ ไฟนั่นนะครับผมสองร้อยแปด ถือว่าไฟก็โอเคอยู่ครับผม ครับ มีข้าวปลายนะพ่อเนาะ ปลายออก โอ้งาม เอาแล้วเขาอ่ะ นะครับ เขายังมีน้ำผสมอยู่ เขาคือยังเขาไม่ได้เกลียดีว่าพ่อหรือเขาเจ้าเขาเดียวเขาผสม ครับ อันนี้เป็นเขาเมื่อกี้ครับเบิ้งจะเป็นสีก็ยังมีเขาเหนียวมาผสมเขาเจ้านะครับผม หรือว่าเขา เขาเขาเหนียว หรือว่าเขาเขาเหนียวมันบ่ทันได้เปลี่ยน มันได้เป็นคือยังสีเขาเจ้าอยู่ครับ นี่สองกรณี อยู่ที่ธงหน้าเพิ่นเอาไปวานครับผม นะครับอันนี้ก็สี พวกเพิ่นจะทดลองสีอยู่ครับตอนนี้ครับโอ้ลมลม นะครับทดลองสีกันอยู่ครับ บักเศรษฐีล่วงท่องครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe น้ำนะครับผมตามคลิปนี้แล้วครับผม นี่ครับ อันนี้พ่อเพิ่นเอาไว้เป็นคอกนะครับผมนี่คอก นี่ไก่ อันนี้เพิ่นเป็นคอกอยู่นะครับผมอันนี้เป็นรถไถนาเนาะ ไถนาเดินตาม นะครับผ้าเบิ้ง หมดแล้ว คอกเป็ดคอกเป็ด นะครับผม ครับ นี่ครับผมมาเบิ้ง หมดแล้วสีดีขนาด ครับอันนี้กระสอบหนึงนะครับผม สอบเพิ่งกำลังเทไป เอาไปใส่เบิร์ดหลักไก่ เอออันนี้มาเบิ่งไก่จักหน่อยเดี๋ยวได้ ไปแล้วตุ๊บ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  นะครับมาไปกินกันแซ่บขนาด นะครับไก่ กินแล้วหน้าเพิ่นครับหน้าเพิ่น อันนี้เขากับสีขาวแล้วนะครับนะพ่อเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นเขาที่เขาได้มานะครับผมตัวนี้ เขาโอ้อันนี้มันคืออะไรเลยพ่อ
จะมากากมันไหนที่สีสองเที่ยว
อ๋ออันนี้ว่าเขาโมลงเนี่ยเนาะ
ครับ
ครับว่ายังว่ามันโอเคอยู่ดอก
ครับที่สีสองเที่ยว
ครับ เพราะว่าเขามันบ่ลงเขามีหมักหญ้าไอ้มันมีหมักหญ้ามีเฟื่อง
ครับเขามีเขามีเฟียงมันเลยว่าคายลงมาคันลงมันเอลงมาเดี๋ยวมันกากมันฝนลงพร้อมนะ
มีใบไม้หลาย ครับ แม่นว่ามีเฟื่องเนาะ
ครับ
ครับอันนี้ครับโอเคอยู่พอนี่
ครับเขาท่าอยู่เม็ดดีอยู่
ครับ เม็ดเป็นเม็ดเป็นเม็ดอย่างดีครับ
เม็ดงามดีอยู่
ครับ
ขาวดี
โอเคครับอันนี้เขาเนาะอันนี้ห้ำ
ครับครับ
ครับอันนี้ห้ำที่ได้นะพอเนาะ ครับ โอเค นี่นะครับ
ครับสร้างเพิ่นไม่ ซ่อมเคียงสีเขาให้ช่างอ้วนมันก็ขาวดีอยู่ครับบัดนี้เสียงเงียบเสียงหยังดีอยู่ เศรษฐีรวงทองบริษัทเศรษฐีรวงทองมาซ่อมให้ติดตามดีอยู่ครับซื้อน้ำเพิ่น เพิ่นยังติดตามให้ดีเดินพื้นเดินไผ่ให้พร้อมเรียบร้อย ช่างอ้วนครับช่างอ้วน
ครับขอบขอบขอบคุณครับพ่อ
ครับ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 ขอบคุณครับช่างอ้วนครับบริษัทครับ
อันนี้ก็ซ่อมเรียบร้อยครับผม ฝากกดไลค์กด subscribe นำนะครับผมวันนี้ขอตัวลาก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ครับผมวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับผม